Oh my god เราเจอ เอฟ ซี โอ้
Hey, why do I know that my time coming up?
Holy shit
Out of my mind, all my time ain't enough.
Oh
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly out.
เอาละครับน้องๆอยู่กับพี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองและตอนนี้นะครับทุกคนเป็นคลิป อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะสำหรับเจ้าตัว Pet Simulator X กันนั่นเองและตอนนี้นะครับน้องๆทาง Pet Simulator X นะครับทุกคนมีการอัปเดตใหม่เข้ามากันอีกแล้วคือแบบว่า what the fuck <laughs> มีการอัปเดตใหม่ทุกอาทิตย์เลยนั่นเองนะฮะทุกคนซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่ารอบนี้นะฮะทาง Pet Simulator X เนี่ยจะมีการอัปเดตอะไรเข้ามากันบ้าง
เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆเรามีร้าน Roblox มานำเสนอกันอีกแล้ว ซึ่งร้านที่เราจะมานำเสนอกันนะครับน้องๆมีชื่อว่า Twenty Shop กันนั่นเอง โดยที่ทางร้านนะครับน้องๆโดดเด่นเรื่องกล่องสุ่มไก่ตันกันนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มไก่ตัน วี หนึ่ง หรือว่ากล่องสุ่มไก่ตัน วี สอง รวมไปถึง ไอ ดี ไก่ตันผลตื่น สามถึงหก หมัด ทางร้านก็มีบริการด้วยเช่นกันครับน้องๆ หรือว่าใครอยากได้ไก่ตันผลตื่น หก หมัดการันตีผลตื่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านก็มีขายด้วยเช่นกันครับทุกคน รวมไปถึงมีบริการสุ่มดาบโยรุสุดเทพและ หก หมัดดาบคู่โอเด้งทางร้านก็มีบริการด้วยเช่นกันครับน้องๆ และในอนาคตนะครับน้องๆ ทาง Twenty Shop เนี่ยก็จะมีบริการอื่นๆอีกมากมาย น้องๆ สามารถเข้าไปใช้บริการได้แล้วที่ Facebook Fanpage Twenty Shop และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทเวนตี้ช็อป ดอท อาร์ ดี ซี ดับเบิลยู ดอท เอ็กซ์ วาย แซด ครับน้องๆ
และตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ภายใน Roblox นะครับทุกคนของเจ้าตัว Pet Simulator X กันนั่นเองซึ่งการอัปเดตในรอบนี้นะทุกคนเขาเรียกว่าการอัปเดตของเจ้าตัวอนิเมะกันนั่นเองนะฮะสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาอันแรกเลยนะครับทุกคนนั่นคือเจ้าตัวอนิเมะ Exclusive กันนั่นเองนะฮะเป็นเจ้าตัวแพ็คนะครับทุกคนสำหรับสัตว์เลี้ยงอนิเมะกันเลยทีเดียวนะฮะมีทั้งตัวเล็กๆนะฮะทุกคนซึ่งตัวเล็กพวกนี้น่ะก็น่าจะเป็นพวกตัว Exclusive ตัวน้อยๆนะฮะแล้วก็จะมีตัวยักษ์ตัวใหญ่สองตัวด้วยนั่นเองนะฮะเอ้ยน่ารักอยู่ทุกคนเอ้ยแล้วก็มีตัวใหญ่ที่มันมากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำนะครับน้องๆซึ่งดูจากทรงแล้วเนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะไม่อยู่ในแพ็คอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็อย่างที่สองนะครับทุกคนนั่นคือถุงนำโชคกันนั่นเองนะฮะซึ่งถุงนี้นะครับทุกคนมันมีชื่อว่า High Gift กันนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าตัวภายใน High Gift นี้นะครับน้องๆจะได้สัตว์ Exclusive ซะส่วนใหญ่เลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าภายในนี้นะครับทุกคนก็จะมีสัตว์นะฮะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวยักษ์เอ่ยนะฮะหรือจะเป็นตัวเล็กๆเอ่ยก็ตามนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายคนเนี่ยได้เห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าตรงน้ำพุของเจ้าตัว Pet Simulator X เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการออนไลน์นะฮะทุกคนก่อนที่จะถูกอัปเดตนะฮะภายในห้านาทีกันนั่นเองเรียกง่ายว่าเหลือห้านาทีสุดท้ายแล้วเนี่ยให้เราทำการเข้าเกมเพื่อทำการไปรับ gift ตัวนี้นะฮะซึ่งพี่เนี่ยก็อยู่จนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยทำการ shutdown เลยนั่นเอง <laughs> เรียกง่ายว่าไล่ก็ไม่ไปเลยนะครับน้องๆ ตัวถัดไปนะครับทุกคนนั่นคือการคูณนะฮะแบบ random หรือว่า multi กันนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเว้ยทุกคนถ้าเกิดเราเนี่ยอ่านตามข้อความเขาบอกว่าเพลิดเพลินไปกับรางวัลที่เพิ่มขึ้นนะฮะตั้งแต่คูณสองจนไปถึงคูณหนึ่งร้อยเลยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้นะครับทุกคนเขาบอกว่าให้เราเนี่ยสังเกตนะฮะพวกเหรียญเพชรนะฮะหรือว่าหีบขนาดใหญ่ที่มีอานุภาพนะฮะพ่นออกมาซึ่งอันนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะหมายถึงเรื่องของเจ้าตัว particle effect นะฮะถ้าเกิดหีบตัวไหนที่มันมีเอฟเฟกต์ออกมาอะไรประมาณนี้แสดงว่าหีบตัวนั้นนะครับน้องๆมันน่าจะเป็นการคูณสองนะฮะจนไปถึงคูณหนึ่งร้อยกันเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยจะทำการ random ไปนะฮะว่าตรงนั้นเนี่ย มันจะได้สองนะฮะหรือว่าจะมากถึง หนึ่งร้อย กันนั่นเองนะฮะไม่ใช่ว่าทุกกล่องเนี่ยจะเป็นคูณ หนึ่งร้อย กันนั่นเองนะครับน้องๆส่วนอีกอันนึงนะฮะเป็นการ voice trading ภายใน Plaza นะครับอย่างที่เราทราบกันดีทุกคนว่าช่วงนี้เนี่ยทาง Trading Plaza เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ popular มากๆเลยภายใน Pet Simulator X นะฮะแน่นอนครับทุกคนทาง Develop นะครับทุกคนก็เลยทำการเพิ่ม สอง อย่างฟังก์ชันเข้ามานะฮะนั่นคือเจ้าตัว normal server นะครับแล้วก็เจ้าตัว voice server นะฮะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องเจ้าตัวไมค์นะครับทุกคนที่เราเนี่ยสามารถทำการพูดคุยกับอีกคนนึงนะฮะที่เราเนี่ยทำการซื้อขายได้นะฮะถามว่าดีไหมพี่คิดว่าก็เป็นอะไรที่ดีนะฮะทำให้เราเนี่ยสามารถฝึกภาษาอังกฤษได้ด้วยนะฮะแต่เกิดเราเจอเด็กเกรียนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่วิบัติมากๆเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถพูดคุยนะฮะกับคนที่เราเนี่ยสามารถซื้อขายกันได้ด้วยนั่นเองถ้าเกิดเป็นคนไทยนะครับเราก็สามารถคุยกับคนไทยกับคนไทยได้นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ very good มากๆเลยนะฮะตัวถัดไปนะฮะนั่นคือสามารถบริจาค boost นะฮะทุกคนซึ่งอันนี้เนี่ยพี่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เขาบอกว่าหากคุณเคยเล่นตัวเกม Please Donate อ๋อมาก่อนคุณจะได้รับ skin boost ฟรีหากคุณยังไม่ได้ลองเล่นดูเกมออก <laughs> ผู้เล่น Pet Simulator X จะได้รับ boost ฟรี <laughs> มันคืออะไรวะทุกคน อารมณ์พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกับพวก skin ของ boost อะไรประมาณนี้ละมั้งครับน้องๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่คิดว่าพี่น่าจะไม่ได้แน่ๆเลย เพราะเราเนี่ยเป็นทั้ง วี ไอ พี ด้วยนะฮะทุกคน แล้วก็เข้า hardcore mode ได้แล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็บล็อกนำโชคครับทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นบล็อกดำมหึมามากๆเลยนั่นเอง เขาบอกว่ายังไม่ได้คะแนนฟรีใหญ่ใน lucky หรือยังไม่ต้องเป็นห่วงบล็อกนำโชคยังคงวางอยู่ในทั่วโลก อ๋อ เมื่อต้นสัปดาห์นี้นะฮะบล็อกนำโชคเนี่ยเป็นอะไรที่ความลับสุดยอดนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยทุกคนภายในกลุ่ม Pet Simulator X Thailand ของเรานะฮะมีคนเนี่ยเข้าไปตีกันมากมายเลยผลสุดท้ายสิ่งที่ได้กลับมานะครับทุกคนส่วนมากจะเป็นพวก boost นะฮะทุกคนแล้วก็หนึ่งสิ่งที่ได้มาแน่นอนเลยนั่นคือเจ้าตัว lucky ของเจ้าตัวบล็อกกันนั่นเองนะฮะอันนี้เนี่ยเราจะได้สัตว์เลี้ยงในตำนานหนึ่งตัวนะฮะและที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกสัพเพเหระไปนะฮะแต่ว่า damage เนี่ยมันเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะในเรื่องเจ้าตัวเพชรนะฮะทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนเพชรเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่านี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนเขาทำการขาย สิบ ล้านเพชรนะทุกคน สี่พันห้าร้อย Robux แล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยทุกคนก็มีการลดนะฮะและในเรื่องของเจ้าตัวราคา แล้วก็ที่เหลือทุกคนก็จะมีการเพิ่มของเจ้าตัวเพชรออกมาเรื่อยๆเลยนั่นเองนะฮะที่เหลือเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเป็นการอัปเดตแบบทั่วๆไปอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในเกมกันเลยดีกว่า และตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่หน้าหน้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห Active Active <laughs> โอ้หกแสนคนเลยทุกคน ตอนนี้มีคนกำลังออนไลน์ Pet Simulator X เนี่ยมากกว่า หกแสน คนเลยนะครับน้องๆ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะ ก่อนที่พี่เนี่ยจะทำการออฟไลน์ตอนที่เซิร์ฟเวอร์มัน shutdown ออกมานะครับคนมีคนเนี่ยรอเล่นอยู่ประมาณ สองแสน คนได้นะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนคือแบบ หกแสน คนเลยนะเว้ยทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะนี่ไงทุกคน Animal Exclusive Update Hyper Gift นะฮะทุกคน แล้วก็ White Trading Plaza นะฮะ Please Donate Boost นะฮะ Random โอเคทุกคน ถ้างั้นนะครับน้องๆ เดี๋ยวเราไปลองดูสิ่งที่เราเนี่ยสามารถหาได้กันเลยดีกว่านะฮะ สิ่งที่พี่คิดว่าน่าจะหาได้นะทุกคน คิดว่าน่าจะเป็นกองเงิน อ๋อ นี่ไงทุกคน น้องๆคิดว่าเราจะคูณเท่าไหร่ครับน้องๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะนำการเปิด boost กันแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เนี่ย boost เนี่ยพี่ไม่มีเลยนั่นเองนะฮะ ดูดิดูดิว่าได้เท่าไหร่ โอ้เจ็ดสิบสองล้าน อันนี้เท่าไหร่ หนึ่งพัน ทุกคนโอ้โห แล้วน้องๆลองดูสภาพดูโซน วี ไอ พี เราโอ้โห luxury สุดๆทุกคน อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการใช้เงินในการแก้ปัญหาตั้งแต่แรกเลยนะครับน้องๆโอ้โหได้เท่าไหร่เนี่ยทุกคนเก้าร้อย <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ noob มากๆเลยนะฮะนี่นี่นี่ด้านนอกก็มีอยู่นะฮะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยต้องเข้าไปในโซน วี ไอ พี อย่างเดียวเท่านั้นนะครับน้องๆด้านนอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีอยู่ด้วยเช่นกันนะฮะตรงอื่นมีหรือเปล่าเนี่ยทุกคนมีตรงนี้หนึ่งนะฮะทุกคนแล้วก็มีกองนี้อีกหนึ่งด้วยโอ้เมื่อกี้คูณสามอ่ะทุกคนในส่วนของหีบเล็กๆนะครับน้องๆก็จะมีการคูณด้วยเช่นกันนะฮะโอ้โห สาม บี เลยอ่ะทุกคนโอเคน้องๆถ้างั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเราจะทำการวาร์ปไปที่ World ล่าสุดของเราละกันนั่นคือเจ้าตัว Cat World กันนั่นเองนะฮะพี่ว่า Cat World เนี่ยทุกคนเป็นอะไรที่น่าสนใจที่สุดแล้วนะฮะมันน่าจะมีกองเงินกองอะไรเนี่ยที่รอเราอยู่อย่างแน่นอนนะมีไหมนะทุกคนนี่ไงทุกคนลองตีดูดิโอ้คูณห้าว่ะทุกคนโอ้โห หนึ่งจุดห้า บี ทุกคนโคตรเยอะนะฮะอ่ะแล้วก็เป็นหีบใหญ่เลยทุกคนคูณสิบทุกคน โอ้ เจ็ด บี เลยทุกคนตายเถอะนะเป็นอะไรที่แบบว่าเยอะมากๆเลยนะและน้องต้องนึกภาพดูว่าถ้าเกิดเราคูณหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะโหดมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเองนะฮะแล้วเกิดสมมุติว่าเป็นกล่องใหญ่เลยทุกคนกล่องใหญ่มีหรือเปล่าเนี่ยทุกคนมันอยู่มันมีเอฟเฟกต์ขึ้นมา <laughs> มีเอฟเฟกต์ขึ้นมาในรูปแบบนี้พี่นึกว่ามันจะมีอะไรในรูปแบบนี้นะครับน้องๆแต่ปกติแล้วเนี่ยกล่องใหญ่ก็จะมีเอฟเฟกต์ในรูปแบบนี้อยู่แล้วโอ้นี่ไงทุกคนโอ้โหคูณสามอ่ะทุกคนเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งจุดสองสอง บี นะฮะทุกคนโอเคอันนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะตีไปโอ้สุดยอดเลยทุกคนอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะส่วนที่เหลือนะครับทุกคนก็จะเป็นในเรื่องเจ้าตัว Exclusive ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวกันนะ Exclusive ของเรานะฮะทุกคนน่าจะอยู่หัวข้อ Game Pass นะฮะอ่าซึ่งอันนี้นะครับน้องๆน้องๆเนี่ยก็สามารถทำการซื้อได้นะฮะ สี่พัน Robux เหรออ๋อทำการลดเหลือ สามพันสองร้อย ซื้อได้นะฮะ สามพันสองร้อย Robux นะฮะทุกคนซึ่งถือว่าเป็นที่เยอะอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะฮะอ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งครับทุกคนนั่นคือเจ้าตัว High Griff กันนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้น่ะพี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าไม่กล้าเปิดอ่ะทุกคนกลัวแบบว่าเปิดปุ๊บแล้วคือแบบว่าเป็นอะไรที่ fail อะไรประมาณนี้นะครับน้องๆมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอีกบ้างอ่ะทุกคนอ๋อมีบูธใช่ไหมทุกคนโอเคถ้างั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเราเข้าไปในส่วนของเจ้าตัว Trading Plaza กันดีกว่าทุกคนว่าเจ้าตัว Trading Plaza เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปนะครับทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้นะครับน้องๆเราเจอ เอฟ ซี คนหนึ่งไว้ทุกคน เอฟ ซี เขาบอกว่าพี่พี่พี่เอา gift อันใหม่ไหมนะฮะผมได้ถามไปว่า gift อันใหม่เหรอครับแล้วแบบว่าเราเนี่ยจะทำการให้เพชรนะฮะแต่น้องก็บอกว่าฟรีเลยเว้ยทุกคน <laughs> Oh my god เราเจอ เอฟ ซี โอ้ holy shit <laughs> Oh my god เราจะให้อะไรเขาดีอะทุกคนคือแบบผมไม่รู้ผมจะให้อะไรอะเอาเป็นว่าพี่ให้ หนึ่ง บี แล้วกันนะฮะผมบอกน้องไปก่อนแล้วกันว่าพี่ให้ หนึ่ง บี ละกันคือแบบว่าผมอะไม่อยากได้แบบมาฟรีๆเว้ยทุกคนว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราได้มาแบบฟรีๆเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะเอารับเอาเปรียบมากๆเลยนะฮะ หนึ่ง บี ใช่ไหมทุกคนโอเคหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอ่าอันนี้ถือว่าให้ด้วยความเสน่หานะฮะว่าเขาเนี่ยเป็น เอฟ ซี เลยอะไรประมาณนี้นะฮะทุกคนสอง สี่ ห้าแล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นหก Oh my god เฮ้ยเราต้องบอกน้องก่อนว่าเอ่อถ้างั้นเราต้องบอกว่าเจอกันในคลิปแล้วกันทุกคน เจอกันในคลิปพรุ่งนี้เช้านะครับอ่าบอกน้องเขาไปเรียบร้อยแล้วทุกคน พี่คิดว่าเขาน่าจะมานะฮะ ถ้าเกิดน้องดูคลิปวิดีโอนี้อยู่น้องช่วยคอมเมนต์บอกพี่ด้วยละกันนะฮะ เอาเป็นว่านะครับน้องๆ เราไปที่เจ้าตัว Trading Plaza กันดีกว่าครับทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยเราเสียเวลาไปมากแล้วนั่นเอง ในเรื่องของการเข้า Trading Plaza นะครับทุกคนจะมีการให้เราเนี่ยเลือกอยู่ทั้งหมด สอง หัวข้อด้วยกันนะฮะ หัวข้อแรกเลยนั่นคือเจ้าตัว normal server นะฮะ ซึ่งเจ้าตัว normal server เนี่ยพี่คิดว่าก็น่าจะไม่มีในเรื่องเจ้าตัว voice server กันนั่นเองนะฮะแต่ก็เราเลือกเข้าไปที่ voice server เนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะบังคับให้เราเนี่ยทำการเปิดไมค์แบบอัตโนมัติกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเราจะนำการเลือกในส่วนเจ้าตัว voice server ไปก่อนละกันอ่าดูดิทุกคนว่าเข้าไปเนี่ยเราจะมีความฮามากน้อยขนาดไหนนะพี่คิดว่าต้องมีเสียงฝรั่งกำลังเจียวจ้าวเจียวจ้าวทะเลาะกันอยู่อย่างแน่นอนนะฮะกด skip ไปทุกคนโอเค ดูดิทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะหรือว่าเข้ามาแล้วเราโดนแรปภาษาจีนใส่หรือเปล่าทุกคน ถ้าเกิดเข้ามาแล้วเจอในรูปแบบนั้นถือว่าเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะครับทุกคนอุ้ยคนแรกนี่ก็ แปดสิบกว่าบีเลยอ่ะทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะฮะอ่ะเปิดเสียงสักหน่อยหนึ่งแล้วกันครับทุกคนดูดิว่ามีอะไรกันบ้าง What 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 ไหนอะเสียงไม่มีอะไรเลยอะทุกคนแต่เมื่อกี้มันมีคนเปิดเสียงอยู่นะทุกคนแต่เป็นว่าเราช่างมันไปดีกว่านะครับน้องๆแล้วก็ในเรื่องของเจ้าตัว boost นะครับทุกคนเราเนี่ยมี boost อยู่ทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะครับน้องๆ boost แรกเลยนะฮะนั่นคือตัวนี้ทุกคน boost ตัวนี้เนี่ยทุกคนเขาบอกว่าเป็น boost ที่สำหรับคนที่ไป hardcore mode แล้วนั่นเองนะฮะซึ่งพี่เนี่ยก็ไป hardcore mode มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนส่วน boost ตัวแรกเนี่ยต้องใช้เพชรประมาณ สิบ บี กันนั่นเองนะฮะซึ่งพี่เนี่ยไม่ต้องการเลยนั่นเองอ๋อเนี่ยนะทุกคนโอ้ มันมีหน้าตาในรูปแบบนี้นะทุกคนทำไมมันดูอนาถาในรูปแบบนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะส่วนของเรานะครับทุกคนเราเนี่ยสามารถทำการเลือกบูธได้โอ้ยสีทองเลย ซึ่งวิธีการ custom นะครับน้องๆถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะฮะเพียงแค่เราเนี่ยเข้ามาที่บูธของเราใช่ไหมทุกคนหลังจากนั้นนะครับน้องๆให้เราเนี่ยทำการกดในเรื่องของปากกากันนั่นเองนะฮะรู้สึกว่าผมอาจจะต้องทำการกดปิดก่อนละกันอ่าโอเคกดปิดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราเนี่ยก็สามารถทำการเลือกบูธตรงนี้ได้นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนพี่เนี่ยมีบูธอยู่ทั้งหมดสามตัวด้วยกันมี normal นะฮะมีสีเขียวนะฮะแล้วก็มีเจ้าตัว วี ไอ พี กันนั่นเองนะฮะอันนี้เนี่ยรู้สึกรู้สึกว่าเราน่าจะยังไม่ได้นะฮะเราอาจจะต้องเข้าไปเล่นที่ Please Donate ก่อนนั่นเองนะว่าพี่เนี่ยไม่เคยเข้าไปเล่นเลยนั่นเองนะฮะและเนี่ยทุกคนคือการอัปเดตหลักๆนะฮะทุกคนสำหรับเจ้าตัว Pet Simulator X กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับทุกคนอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซุปเปอร์รองใจผมด้วยแพทย์ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้ครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกัน
Look.
โอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีค
Why do I know that my time coming up?
รับบ๊าย
Out of my mind, all my time ain't enough.
บา
Stayed on my grind many times I was stuck.
ย
Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am, and the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young, lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.